ดูนะ นี่เป็น ที่เก็บ มันบอกให้ดูเลขดูเลขเหรอดูดูเลขเหรอ <laughs> ดูเลขตรงไหนเนี่ย นะครับ พี่เอกก็อยู่ในนี้พี่เอกครับพี่เอกนะพี่เอก นะครับเดี๋ยวเราเคลื่อนนางสังขารพี่เอกไปที่ โคราชมูลที่ของท่านท่านชอบอยู่ที่นู่นนะท่านจะเดินออกกำลังกายที่นู่นนะครับอย่างที่ท่านบอกผมไว้แหละ นะครับ เราจะนำพี่เอกสรพงษ์ชาตรี ดาราในดวงใจของหลายๆคนทุกท่าน นะครับ กลับสู่มูลนิธิของท่านที่ท่านสร้างไว้ นะ ขอไว้อะไรให้พี่ ไปภพภูมิที่ดีนะครับ <laughs> งั้นสบาย นี่เป็นโฆษกนะคนเก่าคนแก่อยู่ที่มูลนิธิเลยเนี่ยสององค์นี่แหละนะสองคนนี้คนเก่าเลย คนเก่าเลยนะเออ
เก่าแก่ที่เหลืออยู่
ท่านอยู่กรุงเทพนะ
มีฟ้าบุญมีฟ้าอย่างเดียว
เนี่ยอยู่นะน้าเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพนะเขานั่งรถไปทุกวันนะ
ใช่
ใช่มันหายาก
เดี๋ยวออกออกไลน์นะ
ผมก็เลยต้อง
ออกลายเลย
ใช้โปรแกรมคัดลอกให้ผม
ออกลายคนละแบบนะ
อยู่โคราชเหรอฮะอาจารย์
โอเค ไม่ไม่ใช่ครับผมอยู่ชลบุรี
อยู่กรุงเทพดีแหละ แต่ไปอยู่โคราช
จะไปโคราชป่ะ
ไปครับ
ถ้าหนังกลางแปลงไม่ฉายให้ฟรีก็เปิดเลยอาหนังสรพงษ์นะ
<laughs> ครับครับครับ
ถ้าหนังกลางแปลงก็ขอฉายนะ สมโภชสรพงษ์ให้ฉายฟรีเลยที่
เปิดเลยเปิดเลย
ครับ ครับ
เป็นผมผมเนาะ
ลานกลางแจ้งเลย
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ให้ไปประสานงานกันนิดนึง
ขอฝากเรื่อง
ครับครับครับ
แต่เอาเรื่องสรพงษ์เล่นนะ
ครับ
ลอง
นี่ผมดูหลายกลางคืนดึกๆนอนไม่หลับเปิดดู
นะ
กดเข้าไปแล้วนะ
เป็นชาวบ้านเออ
ครับ
ให้สรพงษ์ได้ดูตัวเอง
กดเข้าไป
ใช้ชื่ออะไรนะ
หัวเราะตัวเอง
แล้วก็
อ่าพี่เอกไม่ได้ดู
ชื่ออะไรนะ
จะเป็นเจ้าภาพสวดชั่วโมงไหนให้
เพชรเพชร
ฮะ
ตลอดยี่สิบ
เพชรเพชร
โอเค
พี่เอกก็จะนั่งหัวเราะตัวเอง
ศูนย์ศูนย์เก้าสี่เก้าสี่เก้า ห้าสามสามห้า
อ่า
ห้าสามสามห้า
มันเป็นเรื่องของดวงนะ
ชื่ออะไร
ใช่ใช่
ครับ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเมมชื่อไปเลย
แกบอกว่าแกสึกงั้นได้เป็นประโยคสามแล้ว
ใช่
เนี่ยเออชื่อ
อืม
ต้องเชื่อต้องเชื่อเรื่องนี้
ใช้ชื่ออะไร
เพชรเพชร
ผมเป็นคนไม่เชื่อนะแต่ตอนหลังผมเชื่อทุกอย่าง
มันเป็นลิขิตปะวะ
มันเป็นมันเป็นทางที่เขาขีดไว้
อ่า
อืม
ทำไมเราต้องมาข้างนอกข้างนอกมาทำไมต้องมาอย่างนี้
อาจารย์กบกี่ประโยค
นี่ นี่ประโยคเก้า
เจ็ด
วัดไหน
วัดดาวดึง
โอ้สำนักเดียวกันโอ้เป็นอนุศาสตร์แล้วเหรอ
ครับผม
ในพลประโยค
ใช่แหละ
มหาสายชนผมจะได้เป็นนายพลไหมเนี่ย
ไม่ได้เป็นแล้วเหลือแค่ปีครึ่งเกษียณแล้ว
อ่า
ทันไม่ทันละ
รู้จักใช่ไหม
รู้จัก
ที่เป็นผอแล้วนะ
ถ้าเป็นพอเป็นพอเมษา ก็แกก็เป็นเกษียณเป็นแค่ปีครึ่ง ก็เกษียณแล้วมันมันไม่
แต่ด็อกเตอร์
มันไม่ทัน
นะฮะนี่เป็นพี่
นี่อะไรตอน
คุณสรพงษ์ชาตรี
พี่เอกก็ขึ้นก่อน
นะอันนี้เป็นพี่ชายของพี่เอกสรพงษ์นะ นะครับ
รู้จักเหรอ
จากนี้
ตอนนี้เขาใกล้แล้วใครอยากจะถ่ายรูปถ่ายภาพ รถเขาเตรียมไว้เรียบร้อย นะครับ ใครจะตามด้วยเนี่ยต้องตามให้ทันนะรถเขาวิ่งร้อยแปดสิบ ท่านสมเด็จมาแล้วครับ นี่คือท่านสมเด็จนะครับที่อยู่วัดเทพสุรินทร์เลยนะครับ องค์นี้นะฮะ องค์ที่นั่งข้างล่างก็คือหลวงพ่อนุชนะครับเป็นเจ้าวาดแห่งวัดบ้านไร่นะครับ ครับ
กี่โมงนะโยมเนี่ยดูดิ
เหลืออีกสิบนาทีสามโมงครับอาจารย์
อ๋อเก้าโมงยี่สิบนะ
ครับครับผม
เดี๋ยวไว้พร้อม
นะ
อ้าวผู้พันมา นี่ ท่านตำรวจเองนะเนี่ยเรียนตัวเอง มาไป ต้นเขาไปกราบรูปคุณสมเด็จไม่ยาก เป็นนายตำรวจใหญ่ เรียนตัวเอง จากสรพงษ์ กราบที่ที่มาไปกราบคุณสมเด็จมา เข้ามา
อันนี้เป็นพี่น้อง
อ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปเคลียร์ตอนขบวนเลย
กำลังเตรียมนะวางแผน วางแผนการเดินทางนะเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจะนำไปนะครับ จะนำเดินทางไป นะครับสักครู่ครับ รออีกยี่สิบนาที เอ้ยสิบนาทียี่สิบนาที นะฮะ ยี่สิบนาที อันนี้สำนักข่าวทุกช่อง อันนี้จะได้เคลื่อนแล้วก็ชาวโคราชที่รออยู่นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับชาวโคราชที่รออยู่แล้วกดไลค์กดแชร์นะรอต้อนรับพี่เอกสรพงษ์กลับบ้าน นะครับที่อยู่ โคราชนะตอนนี้ได้ข่าวว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันนะนะ <laughs> เราเรียก
เพราะว่าไม่ไม่ไม่พัก